พ่อพ่อพ่อ เลี้ยงดีเจ้าเนาะ
ว่าสิตัดให้ฮ้อนเลยบ่ฮ้อน
เชื่อใจ
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อกันนะครับเดี๋ยวป๊อกๆนี่
มันบ่แม่นเวลาของมัน ไปเวลาใดเนี่ยค่ะ แรงกระเสาค่ะ เขาบ่เคยกินเวลาเกียไก่มันเลยกัน
สิไปโพดหัวปลาละ
เดี๋ยวนี้ก็ได้ บึ้มโลด
ว่าแต่ยางไก่มันก็สิกินคนอยู่
มื้อเช้าไก่อันคั่วไก่แล้วเอาไข่เอาใส่ไก่กับอันลงตึงพึบเลย
พอดีว่าเราจะตีไปทิ้งมันเนาะ
ใช้ไปเข็งนี่จ้ะ
นี่บ่อีบ่นี่
โอ้ยไปบ่ได้มันขี้ตุ่ม
ไปได้นี่นี่นี่ไปดิ
ไปนั่งแบบ
แล้วไปดูปลาเข็ง เคาะให้มันมากิน
เลี้ยงปลาลูกน้อยเนาะ
เออ นี่จังคือ แต่ว่าถ้าลงใหม่ๆน่ะไปลงอยู่นำกันน่ะเบิดบ่เหลือเลย
มันมาปน
สิว่าให้ฟังมือน่ะมัน
มันมาปนอยู่มาปนอยู่
มันก็ไหลมาอยู่นี่ก็เลยพยายามสอนออกไปแล้วสอนออกไปแล้วมันก็
เวลาเขาสอนมา
มันจะบาดสิไล่
เวลาเขาสอนมาเนี่ยย่านปัญหาเนี่ย
ปลาเข็งมันมาจาก
เพราะว่ามัน
จ้ามันจะฆ่าอยู่นำกันปลาหน้าบ่นี่หรือปลาหยัง
ปลา
ปลาเข็งกับ
ไป
บ่ถ้าน้ำเข้ามานี่มันจะไปน้ำน้ำเลย
ปลาซุ่มนี่ถ้าน้ำล้นก็บ่ออก
น้ำล้นก็บ่ออก
ถ้าว่าถ้าน้ำไหลเข้าออก
น้ำไหลเข้ามานี่สิ
ถ้าน้ำไหลเข้ามามันถึงยิ่งทันทีเลยครับ
มันสิไปน้ำ
บ่ซื้อ
เอาเลยเว้ย
เหลือเลย